อัดคลิปเลย
อ่าพี่น้องมา
เอาไว้ในใจอ่ะนะ
สีแกงเห็ดให้ดูแม่ยายติ๋มกำลังแกง โอ้แม่ยายติ๋มพะนะ น้องติ๋ม
เอิ้นกูแม่ใหญ่แม่ใหญ่เด้อคันแขว
จ้าทำแม่ เมื่อกูไม่ใหญ่เด้อมีนยับหัว
สวัสดีนะคะ
มันสิยำบ่จักบาทเด้
เด้อเต้
ทำอะไรอ่ะ
นี่ฮุงได้บ่ฮุงบ่ฮุงส้มนี่นะตำแซ่บนี่ขอรอยแคแลนี่
แกงเห็ดใช่ไหมคะ
แกงเห็ดกับตำบักหุ่ง
แกงเห็ด
แม่เราไปเก็บอย่านางอยู่เล่าอั่น แม่สิอันย่องเองแล้วว่า
เออ
แล้วมันก็อ่อนอยู่
ยองสดๆเลยเนาะอ่อนเยอะอ่อนเยอะ
วันนี้เราจะแกงเห็ดส้มตำ
เออถ้ามันแก่ค่อยตัดออก แต่ว่าเขาเจ้าก็ตัดมันออกตัดหางมันออกเด้ ตัดแต่หางออกก็พอแล้ว
สมัยแต่กี้มันเกิดนำขอนไม้แบบ
อะไรเห็ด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 อันนี้เหรอ
แต่เป็นเด็กน้อย แม่นเกิดนำขอนไม้ บ่ได้ปลูก
แม่นเห็ดอันนี้บ่ที่เป้บอกว่าอันว่างอันอัน ขอนบักม่วง
แม่นแม่น
แล้วมันเป็นเห็ดอันนี้บ่ที่เขาว่าเห็ดขอน
เฮ็ดอันนี้ล่ะแม่น
ล่างไปหน่อย
ใช่ไหมลูก
อุ๊ยอะไรน่ะ
ปุ้ยนี่
อิหยัง
ไม่มีอะไรคิดกันกับน้องภูมิสองว่าเขารับมุกกันทัน
สำคัญเดะ มีดสมัยเก่า
เขาตัดแล้วมันแก่อยู่บ่เขาตัดตีนดำๆมันออกแล้วไหม หรือว่ามันก็มีอันหยาบอยู่ อืม อยากกิน อยากกินกับส้มตำ เผ็ด
มันก็บ่แก่เดะค่ะ
ๆแก่บ่
บ่
บ่แก่ก็เอาเลยแล้วตัดตีนดำมันออกแล้ว
ถ้าตัดออก
เออนั่นแหละ ตีนดำมันเขาจะเอาตัดออกมาแห้งเลยไหม
เอาอันนี้ก็แก่อยู่
แกก็จังแขวใหญ่ออกเอา <laughs> บุฟเฟ่ต์แล้วนะ คันผู้ใดยำถึกตีนแกก็ใหญ่ออกเอา
ใหญ่อีหยัง
อันนั้นทอดเนื้อเออ
จ้า
เป็นแต่แซ่บแต่แซ่บบายข้าวเหนียวฮ้อนๆเนาะ
คือหิวข้าวเด้อ
เอียงก็
คืออยากกินข้าวหิวข้าว
ขึ้นหิวข้าว
คุยว่าอั่นแกงเส้นแกงเส้นมันก็สิอุ่นท้องอยู่
ปุ้ยอยากกินแกงเส้นอะ
โอ้ พอ พักค่ะ
เมื่อวาน เมื่อวานตอนไปตลาด ป้าเฮาแวะกินอันเอียงก็แกงเส้นกับโจ๊กติ เขาหลอดขวมหม้อหมดแล้ว เขาเบิดเลยเออก็เจ้าขายหมดแต่เช้าแล้ว
เขาเจ้าขายดีเด้อล่ะเนาะ
เที่ยวขายดี
อืม
มันละเศร้า
ไอ้วังหันเคี่ยวไปเนี่ยเฮาเฮาแวะอุ่นห้องท้องบ่นี่แกงเส้นอยู่นี่ เขาเจ้าพ่วงขนหมอขึ้นรถ
ให้เจ้าความหมอเราสิ
สรุปบ่ได้กินเลย อันนี้บักบวบบ่ อืมมืออาชีพแต่ว่า
มีดเขาเขาเด้มีดนะ
แม่ค้าเก่าเด้อนี่พี่น้อง แม่ค้าเก่าเด้แม่ติ๋มเราเคยเป็น
อย่าฝานเลยเด้อ
ฝานเลย
แม่ค้าเด้อนี่ <laughs> น้องภูมิก็เคยเป็นแม่ค้าเด้อนี่ ไปเฮาไปเปิดร้าน บ่ได้เจ๊ง <laughs>
เก่งแท้
เฮ็ดหยังไวๆปั๊บแป๊บปั๊บแป๊บอืม ระวังนิ้วเด้อเด้อล่ะปั๊บแป๊บปั๊บแป๊บหลาย อืมแม่สีเรือน
ๆคุณตู่ผักคุณตู่
ผักลุงตู่ <laughs> นึกว่ารถไอติม พวกสิฮ้องเอิ้น ครับ วัตถุดิบพร้อม
บักพริกแม่เราอยู่ไสบ่
บอกพริกบอกพริกหยังค่ะพริกแห้งติ
จ้ะพริกตะไคร้ พริกดิบ
มีบ่ล่ะ
พริกดิบอยู่ในตู้เย็นล่ะจ้า
ถ้าบ่มีสิบึ้นไปซื้อจักบึด เข้าไปในบุงวังเช้า ลงคลิปแล้วว่าหั้นอัน ลิงมันขึ้นมาเกาะเทิงรถไปเด้
เกาะอะไร
<laughs> เกาะบนรถเลยมันขึ้นกระโดดขึ้นบนรถ ขึ้นหลังรถแล้วก็ไต่ไป <laughs> ไปกระโดดลง
แค่ตรงมันบ่ดึงอันนั้นนะ
อืม
ดื้อแห้งได้ลิง แม่จะตำอะไร
จำพวกคนยังคนงานอยู่เตรียมตายน้ำอย่านั่งอยู่ แม่แล้วก็นั่นมากค่ะ
ไผ
ที่แม่
อีแม่ยองอยู่ข้างบ้าน
แล้วยองไหม
อ๋อยังอย่านั่งอยู่ติ
แม่นจ้ะ
แม่น
โอ้ตั้งเหตุการณ์นี้กัน
เรายองอยู่ ยองยาหน้าอยู่
ปั้นขายอัน
อันนี้ทอดแล้วนะคะ
หาล่างแม่ค้าเขาเจ้ากัน
วนอุทยานโกสุมพี
อันแม่นแถวหัวดีเนี่ยกับปั้นใบตองใส่น้ำเด้
นี่เนี่ยมื้อเช้าพี่น้อง พากันนั่น
โอ
ขี่รถ้เข้าไปในบุงล่องลงไปเบิ่งลิงไหม
ใบตอง
นี่นี่นี่หนูเอาคลิปลงแล้วมื้อเช้า
ปนกัน
นี่แหละอยู่เลยบ้านน้องภูมิลงไปสองสามร้อยเมตรนี่นะจ๊ะบ้านเพิ่นอยู่หน้าบุงพอดี
เนี่ย
ของทอดเนี่ยเขา
นี่แหละคลิป
หอม
อันนี้คุณปู่ตำนัวนะคะ
เลยถ่ายคลิปให้เบิ่งลิง <laughs> ตาหักดี เอาล่ะบ่ตำอีหยังหั่น
คุณปู่ตำนัว
ยังบ่ตำ
กุสุมาครัวแซ่บเพิ่นว่า
แซ่บละ ปลาแดกอยู่บ้าน เอาปลาแดกบ้านใส่จังแซ่บลูกกระโปรงอ่ะนะแม่ซื้อมาจ้ะ
จ้ะ
กุสุมาครัวแซ่บ
เอาหม้อแม่นบ่จ้า
อันอันเอาหมอนนี่แม่
นี่เราเอาหมอนนี่แหละเก๋เอาหมอนนั่นเอาเอาหมอนใหญ่บ่ไม่ใหญ่หมอนนี่แหละเดี๋ยวเดี๋ยวยองจะนั่งแป๊บเดียวจ้ะ
เดี๋ยว
เรายองยานางแป๊บเดียว
จ้ะ
<laughs> ย่องเองสดๆเลยตัวนี้ เออทอดชิ้นก็เป็นตาแซ่บ
ย่องเอง
เฮ็ดร้อยหนึ่งก็ได้หลายเติบอยู่
อิหยังเห็ดบ่
เฮ็ดร้อยหนึ่งก็ได้หลายเติบ
ทอดเนื้อกินกับข้าวเหนียวร้อนๆเนาะ ทอดแล้วแล้วก็เทถิ่มซิ
หิวหลายเทศถึงเลย
เห็ดร้อยหนึ่งก็ได้หลายอยู่นะ
สวยเราอยู่ไสล่ะ
หาอะไรหาอะไร
สวยมาใส่
ฮะ บัดนี้หิวหลายๆกินได้หน่อยๆเด้อบัดนี้
อีหลีเฮ็ดแล้วแล้ว
คือจังไปกินเนื้อย่างเมื่อคืนน่ะ
หิวบักคัก
บ่ แม่คือตักสามชั้นมาหน่อยแท้ติทำความสิเครียด กินไปกินมาบ่เบิด
เกือบบ่เบิด
นี่แหละคันอยากหลายๆกินได้นิดเดียว โอ้ยหอมเนื้อ หอมเนื้อทอด
หอมเนาะ
เอาจ้า
มาแล้วแม่ตั้งไว้เลยค่ะ
ขันน้ำบ่พอตื่มอีกเด้อเดี๋ยวยองอีก อย่าน้ำมันใบอ่อนๆหรือเขียวๆอ่อนๆเนี่ยมันไม่ออกเขียวอ่อน
โอ้ยนั่นแล้ว แม่ก็เอาอยู่ใส่ยานั่น
นี่เสร็จแล้วหนึ่งจานทอดเนื้อ แม่ว่าคัน คันอัน น้ำบ่พอเติมอีก
อันนี้แห้งกว่ากัน
เออเดี๋ยวมันก็ขึ้นแห้ง
เตาได้แห้งกว่ากัน
นี่คั้นสดๆจากมือ
เท่ากันจ้ะ
ซ้ำกัน
เท่ากันเพราะว่า แกไม่ได้ใช้เตาคู่
อ๋อ
เดี๋ยวมันก็ระอุขึ้น นี่ดูวิธีการเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อพี่น้อง